อ่าโม่สองนี่ก็บอกผมมาเลย
อ๋อสองอันนี้ ซี แซด เหมือนกันไหมเนี่ย
อันนี้ในอันนี้ก๊อกครับ
ก๊อกเหรอคล้ายๆ ซี แซด เลยเนาะ
ไม่ใช่
ปืนนะครับ แล้วก็ขึ้นสไลด์นะครับ แล้วก็ดูว่าไม่มี
ทำเหมือนง่ายนะดันง่าย
ไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับโอเคอันนี้คือปืนปลอดภัย
อ๋อไม่มี
พร้อมที่จะใช้งานนะครับ
เข้าใจนะ
วิธีการจับปืนนะครับหนึ่งคือ ทำทำมืออย่างนี้นะครับเป็นประมาณนี้ได้เลยครับ
เรามือนิ้วโป้งอย่างนี้อย่างนี้
อ่าประคองปืนไว้ตรงนี้ครับ
บอกว่าอย่างนี้ได้ครับ ถ้าเรายิงเราค่อยเอานิ้วเข้ามาข้างใน
ใช่ครับ
อ่าคือพร้อมที่ยิงกันมาอย่างนี้
ใช่
อ่าแต่ครั้นี้เราเราใช้มือไหนในการกดตัวนี้ลง
อ่านิ้วโป้งฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายก็ได้ครับแล้วแต่ถนัด
อ๋อที่ถนัดเอาลองเลยนะครับ
อ่าลองครับ อันดับแรกนะครับ ในการยิงปืนนะครับ เราต้องมีที่ป้องกันหูนะครับ แล้วก็ป้องกันตานะครับเดี๋ยวเรามายิงปืนกันนะครับ นี่เป็นปืนไนท์ฮอคนะครับ ขนาดจุดสี่ห้า เดี๋ยวลองยิงสองนัดนะครับ
เอ้ยกล้องไอ้เต้ด้วยก็ได้นี่หว่านะ ไปกันเลยไป ไปไปหันมาที่ไปอยู่ใกล้ๆแท้
โอเคครับนี่ปืนปืนเคลียร์ครับถอดแม็กปืนเคลียร์ครับ อ่ะอันดับแรกนะครับอ่าบรรจุกระสุน
นี่ก็ เอาไม่ได้ยินอะไรเลย คุยไม่รู้เรื่องเอาฟังฟังเอาไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้โอเค
อันนี้ก็ฝากบอก
อันดับแรกครับบรรจุกระสุนก่อน
ฝากบอกว่าก็ว่างๆเข้ามายิงได้ที่สนามค่าย
ครับผม ครับผม
สมเด็จเจ้าพระยาจังหวัดบุรีรัมย์นะ
อ๋อโอเคถ้าใครว่างๆก็มายิงได้ที่สนามเปิดตลอดไหมล่ะครับผม
เปิดตลอด
เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เปิดทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เอ้าเสาร์อาทิตย์เลย
เสาร์อาทิตย์เลย
โอเคใครมาได้แล้วค่าเช่าสนามก็
ก็ มาสมัครสมาชิกได้เลย
อ๋อครับผม
ครับ ติดต่อสมัครสมาชิกปืนมีบริการให้
ครับผม
ก็มีเจ้าที่คอยแนะนำให้ด้วย
อ๋อคือไม่ว่าสมมติมากันเองแบบ ยังไม่
ไม่มีปืนไม่เป็นไรมา
อ่าไม่
อ๋อเรา
ได้เลย
เป็นไร
อ๋อคือผมไม่มีปืนอยากมาหัดยิงที่นี่อ๋อเจ้าหน้าที่เขาจะมี
ใช่
มีเช่า
อ๋อให้เช่าอ๋อ
เราเอามีบริการให้แล้วกันถ้าเช่ามันจะดูไม่ดี
อ๋อครับครับ อ่าอ่าโอเคครับก็เอาง่ายเดี๋ยวจะมีปืนอ่ะให้แบบ ทดลอง ทดลองยิง
แล้วก็
มา เดี๋ยวผมจัดเลยเอาตัวนี้เลยพี่ตัวทีสามเอาคุยกันก่อน
อ่ะ อันดับแรกนะครับคือ อันนี้เมื่อกี้เราเรียนรู้การใช้ปืนไปเรียบร้อยแล้วไอ้ต่อไปเราจะมายิงกันนะครับ
ต้องใส่แว่นด้วยนะต้องใส่แว่นด้วยนะ
ต้องใส่แว่นใส่แว่นและหูนะครับอย่าลืมอันดับแรก อันดับแรกครับเราจะให้โอมบรรจุ
ใส่ลูก
บรรจุสองนัดแรกนะครับ
สองนัดนะครับที่บอกมาว่าเอา
อ่าครับผมเราบรรจุ
ยังไงนะครับผมอย่างนี้
อ่า เอาตัวด้านหน้าทิ่มไปข้างหน้าครับอ่าโอเค
นี่ตรงนี้ ฝั่งนี้
กดลงล่างแล้ว
ทึบแล้วก็
ถ่ายมาข้างหลังอ่าโอเค
ทึบนี่อ๋อ แล้วก็กดลงไปเหมือนเดิมครับ
ครับผม
ชื่อโอ้ง่ายๆอย่างเดียว
อ่านี่คือการบรรจุนะครับ ต่อไป
อ่า
การยิงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ตากล้องหลบหลบมานิดนึงนะครับไปตรงนี้นะ
นี่ฮะนี่ฮะ
อยู่ข้างในไหม
นี่นี่หันนั่นเลย
อ่าโอเคเมื่อกี้เราเรียนรู้แล้วการจับปืน
ครับผมก็
อันนี้ใส่ใส่หูรอเลยก็ได้ใส่หูรอ
จะได้ยินไหมอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวตะโกนดังๆอ่ะเราจับปืนขึ้นมาเลยครับ
พูดยังไงพูดยัง
อ่ะเรียบร้อยอ้าวโอเค
เอา
อันนี้เราจับปืนครับจับปืน
เอาเลยครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมจับปืนเหมือนเดิมที่เมื่อกี้บอกเมื่อกี้
นี่
อ่าโอเคครับ เอานิ้วลูกกงไกลเสมอ
ครับ
ต่อไปครับมือซ้ายครับจับแมกกาซีนขึ้นมา
จังหวะนี้เราหันอย่างนี้ได้ไหม
อ่าได้ครับได้ครับไม่มีปัญหา
โอเค เอาเลยครับผม
จับแม็กอ่าใส่ไปเลยครับ อ่า
อะไรไม่ได้ยินอะไรเขาพูดอะไรกัน โอเคครับ
อ่ะจับปืนนิ้วโป้งชี้ข้างหน้าหน่อยโอเค
อย่างนี้
โอเค
อ๋อชี้อย่างนี้แล้วแล้วมือนิ้วโป้งนี้ก็อยู่อย่างนี้ถูกแล้ว
ใช่ครับ จริงๆเอานิ้วโป้งวางบนนี้ครับ
วางอย่างนี้
อ่าวางบนนั้นเลย
อ๋ออย่างนี้
อ่าโอเค
อันนี้ลงเลยนะครับ
เดี๋ยวพร้อมจะยิงยัง
เยอะพร้อมเลยครับ
พร้อมยิงแล้วก็เอาสไลด์ลงครับ
ต้องต้องโค้งไปหน้าหน่อยเมื่อกี้บอกผมให้อย่างนี้ปุ๊บ
อ่า ได้ได้
โอเคนะครับตามตามสูตรเลยที่บอกผมอ่าผมพร้อมแล้ว
เอาตามสะดวกเลย ครับผม โอเคครับต่อไป ตัวนี้ลูกกระสุนปืนมีลูกกระสุนแล้วนะครับอันตรายแล้ว
ใช้นี้ มียิงครับ
คือเราจะเอานี้เข้าโป่งไกลเมื่อพร้อมที่จะยิงเท่านั้น
ยิงโอเคงั้นเล็งก่อนนะครับ
งั้นเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งเป้าครับ
โอเคอ่ะ เล็งจากศูนย์หน้าไปหลัง
เล็ง อ่า
อ่ะผมพร้อมจะยิงแล้วครับ
พร้อมจะยิงแล้วก็เอานี้เข้าโป่งไกลนะครับ อ่าเหนียวไกลช้าๆนะครับ โอเค
นัด
แล้วก็อีกนัดหนึ่งนะครับเป้าที่สอง โอเคตอนนี้ปืนยิงจบแล้วครับยิงจบคืออันดับแรกอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ
ครับ
ถอดแม็กก่อน กดปุ่มนี้ครับเอามือข้างถอดแม็กโอเค โอเคครับอันนี้ปืนปืนเคลียร์นะครับ
ครับ เคลียร์เรียบร้อยโอเคโอเค
ปืนเคลียร์ครับโอเคปืนเคลียร์นะครับ
โอ้โห แบบเหงื่อออกเลยเฮ้ยตื่นเต้นเลยเฮ้ย เฮ้ยยิงโดนเฉยเลยอ่ะเฮ้ยได้นะครับผม
ได้ครับได้ยิงยิงดีเลยครับ
เฮ้ยอ้าวลูกตำรวจได้ผมเนี่ย
<laughs>
โอ้เชื่อพ่อดี โอ้เฮ้ยมันแบบมันเลยว่ะเฮ้ยมันก็ยกล้ออีกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยขายรถเลยขายรถเลยมันรู้สึกดังเบานะเพราะว่ามันใส่ตัวนี้ไป
เปลี่ยนแนวไหมเปลี่ยนแนวไหม ได้ครับ
เพราะว่าตอนผมยืนดูพี่ยิงนะครับผมก็มายืนใกล้มันดังแรงแสดงว่าอันนี้มันช่วยได้เยอะเลยมันดังแบบอุ๊บอุ๊บนะมันเหมือนแบบ
อ่า มันมีใครมาทุบทุบอยู่ข้าง
เหมือนใส่ อ่ามันดังเบานะ เฮ้ยมันว่ะ เมื่อกี้ผมยิงไปลูกละกี่บาทประมาณกี่บาทหมดเงินไปกี่บาท
อันนี้ไม่แน่อันนี้ประมาณลูกสิบสิบห้าครับสิบสิบห้า
อ๋อโอ้ยอย่างนี้มันอย่างนี้มันยิงได้ยิงได้ทั้งวันอย่างนี้ได้ทั้งวันอ่ะ
อ่ายิงได้
ถือว่าเมื่อกี้ชมผมว่ายิงดียิงดีเว้ย
อ่ายิงดียิงดียิงผ่านครับ
โอ้โอ้ยอย่ามายิงกันเถอะ อันนี้หรือว่าอันนู้นเลยแล้วแต่
อันอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
อ่าอันนี้จะเป็นลูกเอ่อ
อันนี้เป็นลูกเก้าครับลูกเก้า
เก้าเก้า
นะครับอันนี้ต่อไปเป็นปืนก๊อกสิบเก้านะครับ ก๊อกสิบเก้า Gen ห้าออสเตรียนะครับเป็นขนาดเก้ามม
ออสเตรียคือมันมาจากออสเตรเลียเหรอ
ออสเตรียออสเตรียครับ
อ๋อออสเตรียก็ออสเตรเลียไม่ใช่เหรอ
ไอออสเตรเลียออสเตรีย
ออสเตรีย
อ่าออสเตรีย
ใช่ อ่าใช่
มันมันอันเดียวกันไหมพี่ถามก่อน
อันเดียวกันไหม
โคลานโคลานโคลาน
เอาเออคุณลานเราจะได้เข้าใจไง
อ้าว
ออสเตรเลียไม่ใช่
เอาคนละ
ไม่ใช่
มันเป็นจิงโจ้
อันเหรอครับ
ออสเตรเลีย
ไหมเหรอเป็นจิงโจ้โบราณงาน
อ๋อ
อ่า คนละอย่าง
อ่ะ
อ่า
ไปเรื่องจิงโจ้เรื่องอะไรกัน
เอาเอาต่อเลย
เออ ไม่ไม่
อ่าต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นปืนที่มีขนาดประมาณสี่นิ้ว
ครับผม
อ่าเป็นปืนที่เอาไว้พก ติดบ้านเอาไว้ติดบ้านอ่าไว้ป้องกันตัว
เอานี่พกไม่ได้ครับ
พกไม่ได้จริงๆกฎหมายไทยพกไม่ได้ครับพกไม่ได้เอาไว้
จุดสี่ห้า
เอาไว้เพื่ออยู่ที่บ้านเข้าบ้านอย่างเดียว
เอาแล้ว
ทุก
อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้
ไม่ได้ครับ
ทุกอย่างพก
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับทุกอย่างปืนบ้านเราห้ามพกนะครับ
ไม่ได้
อ๋อเอาแล้วบ้านผมพกสิบกว่ากระบอกผมไม่เห็นไปเลย
ใช่ครับผิดกฎหมาย ปืนบีบีกันใช่ไหมครับ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวจะมาลองตัวนี้อันนี้ชื่อปืนว่า
อันนี้ก๊อกสิบเก้าครับ
ก๊อกก๊อกสิบเก้า
เจนห้าโอเค
อ๋อครับผม แล้วเดี๋ยวผมอ่าอยากราคาอันไหนแพงกัน
ไอตัว
น่าจะต้องเก้าเลยใช่ไหม
ไอ ผมบอกราคากลางๆนะไอตัวนี้อยู่สักเจ็ด
ตัวสี่จะ
เอ่อสักเจ็ดปลายถึงเก้าหมื่น
อ๋อโอ้ยัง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 พอได้อันนี้มันหลักแสนไปเลยสองกว่าเลย
เจ็ดปลายถึงเก้าหมื่นอ่า สองอันนี้สองกว่าเอาแสนกว่า
โอ้
โอ้โห
แพงนะวะใครมาเล่นมาเนี่ย
นายฮอก สุด
ไหน
นี่แหละ
เนี่ยนะเขาเรียก
อืม นายฮอก
โอ้อันนี้สุดอ๋อในห้องอ่ะในเกมมีไหมวะเราเราเล่นเกม
ไอปืนในฮอกครับอ่า ไม่มีไม่มี
มี
มีไหมไม่มีหรอก ไอเกมอะไรเป็นพวกโค้วะ
จำจำไม่ได้ปะ เอออ่ะอ่ะอ่ะมามา
อ่า
เราจะมาลองยิงกันเลย
ไอเราจะมาลองยิง
การจับปืนก็เหมือนกัน
คล้ายๆกัน
คือเราเรียนรู้จากตัวนี้มาแล้วเราจะมาใช้ปืนต่อไปเลยก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
คือต่างกันอย่างเดียวคือว่าไอตัวนี้มันเป็นแบบไก่ซิงเกิลคือเป็นไก่นกสับ นี่ไก่นกนอกแต่เนี่ยไม่มีนกต่างกันตรง
ต่างต่าง
ต่างกันตรงที่มันไม่มีนกแค่นั้นแหละ
ไม่มีนก
ใช่
อ๋อตรงอันไหนคือนกมันนะครับอันนี้
ไอ้นกสมมตินะครับผมขอเคลียร์ปืน นี่คือนกครับ
อ๋อนี่คือเรียกนกอันนี้ไม่มี
อ่าไม่มีนกอันนี้เวลายิงปุ๊บนกตัวเนี้ยมันจะสับ
จะตีให้อ๋อเพื่อให้เป็นการตีท้ายลูกมัน
เข็มแทงชนวน ใช่ไปตีทายลูกใช่ครับ
อ่ะแล้วอันนี้มันจะยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นเข็มพุ่งครับ นี่ครับไม่มี เวลาเราเหนี่ยวไกนะครับปืนเคลียร์นะครับเหนี่ยวไกปุ๊บไม่มีอะไรออกมานะครับ
เออเว้ยงงว่ะ
เป็นเข็มพุ่ง คือเข็มมันจะซ่อนอยู่ข้างในครับอ่าการทำงานจะแตกต่างกัน
อ๋อ
จะแตกต่างกันอยู่สองอย่างเนี่ยครับ
โอเคครับผมอ่ะ
ต่อไปเรามาลองยิงนะครับเดี๋ยวจะให้โอมยิงเลย
ผมยิงเลยแล้วกัน
อ่ะเหมือนที่ผมสอนไปแล้วอันนี้ผมสอนเรื่องความ
เหมือนเดิม เฮ้ยสอนไม่เดียวแบบยิงโดนเลยเนี่ยโอ้
<laughs> สอนเรื่องความปลอดภัยกับเรื่องการใช้ปืนเรียบร้อยนะครับคือ ตอนเนี้ยเราต้องคำนึงถึงความความปลอดภัยเป็นอันดับแรก
โอ้
ครับผม
เดี๋ยวผมผมไม่อยากยิงเป้านี่ผมอยากยิงเป้าไอ้นู่นได้ไหมไกลๆ
อ่าได้ได้ครับยิงจี้ยิงจี้ได้ครับระยะนี้
นู่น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 
อ่าได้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 
ไกลๆเลยนะ ไม่ใช่เอ็นเนี่ยนะ
อ่าอ่า
เดินเดินลงลงไปยิงข้างล่างก็ได้ครับ แล้วก็คนถ่ายอยู่ด้านหลังก็ได้
ได้ครับ
อ๋อคือทำไงก็ให้คนถ่ายไม่
ยิงอ่ะ
ไม่ไป
ใช่
ไม่อันตรายไงปลอดภัยอยู่ใน safe zone
อยู่ตรงข้างหน้าโอเคครับผมแสดงว่าผมสามารถเข้าไปยิงได้อีกโดยการเดี๋ยวผม
แต่แต่ต้องดูเพื่อนนะครับว่ามีใครยิงอยู่ไหมต้องขออนุญาตก่อน
โอเคครับตอนนี้เคลียร์แล้วไม่มีมีแค่เราเหลือแค่ตากล้องแล้วก็พี่เขาเนี่ยครับผมมา
ไม่มีใครยิงไม่มีมีแค่เรา
ใส่ปืนใส่ลูกก่อนเลย
อ่า อ่าใส่ลูกครับเอาสองนัดแล้วกัน
อ่าเหมือนเดิมตอนนั้น เฮ้ยมันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่เหมือนมันคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
จะกดระยะเดียวกันแล้วผมว่า ชึบอ่าหนึ่ง ถ้าโดนนี่แม่นเลยเนี่ยโอ้โห ผมใช้ feel เดียวกันกับอ่าปืนอารมณ์เลย
อ่ะแต่ตอนนี้คือมันแตกต่างจากตอนแรกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้เรายืนยิงตรงนี้แต่ตอนเนี้ยเราต้องเอาปืนไปตรงนู้นเราจะไปยังไงครับวิธีการถือปืนในสนามนะ
เป้ามันใหญ่
สนามโห
ครับ คือเราต้องขึ้นสไลด์อย่างนี้ไว้นะครับวิธีการถือปืนที่ถูกต้อง
จับเดินดงดุยดงดุยไปเลย
จับจับจับถืออย่างนี้ไปข้างนอกไม่ได้นะครับคือเวลาจับต้องจับอย่างนี้อย่างเดียวนะครับในการถือปืนให้รู้ว่าปืนเคลียร์นะครับ
ให้รู้ว่าปืนเคลียร์และ
คือ
ใช่ครับ
ปลอดภัย
ผมขออนุญาตลองลองลองนะครับ
ท่านี้ อ่าได้ครับ
ก็อย่างนี้
อ่าใช่ครับถืออย่างนี้เลยครับ
แล้วแล้วท่าต้องอย่างนี้ได้ไหม
ถือยังไงก็ได้ครับแต่แต่เอาเอาแบบนี้ดีกว่าถือถือข้างหน้าดีกว่าให้เขา
หรืออย่างนี้นะอย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้โอเค
เป็น
คนอื่นเห็นว่าปืน
ภาษาไทยบ้าน
อ๋อเรา
ปลอดภัย
ก็ปืนไม่พร้อมยิงไง
ก็ถืออ่ะผมขออนุญาตเดินไปอย่างนี้นะครับอ่ะเพราะว่าผมถือปลอดภัยแล้วไง
อ่าได้ครับอย่างเงี้ยได้ ใช่แล้วข้างๆไม่มีคนอ่าโอเคครับ
คือปลอดภัย ก็เขาจะรู้ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
อ่าใช่ครับ
มา โอ้เป็นไงพี่แดนเป็นตาโดนไหมเหรอ โอ้กำลังใจดีโพด
<laughs>
นั่นแหละ เอาให้โดนเลยตรงนั้นแหละ
ตรงนี้แหละ
โอ้มันใหญ่โพด
ได้เอาเป้าน้อยไง
เอาเป้าน้อยเด้อ
ไม่โดน
เอาเอาเป้าใหญ่เลย เป้าสี่เหลี่ยมแม่ลองดู
เอาลองสี่เหลี่ยมก่อนผมฝีมืออยู่แล้วผมฝีมือแล้วอ่ะ
เป้าน้อยเลยของแท้
อ่ะ
ขยับ
แล้ว
ได้
ครับ
มาตามรัศมีนี่เลย
ไหมครับ
ตรงไหนครับ
อันนี้คัดก่อนนะ เพราะว่าโทษนะครับ
อ่าโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ระยะประมาณ
มา เท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบ
สิบสองเมตรนะ
น่าจะประมาณสิบเมตรได้ครับ
ผมว่ามันอัน
ประมาณสิบเมตร
อันไหนใกล้กันเมื่อกี้ผมยืนใกล้กันนี่เจอ
อันนี้ก็สิบเมตรเหมือนกันแต่นี่เราขยับเข้ามาไงครับประมาณสักสิบเมตร
อ๋อแต่ว่าไกลกว่าอยู่ผมว่ายังไกลกว่านะ
อ่าอ่า
มันรู้สึกไกลกว่าโดนมันปะเนี่ย
อ่า
ผมกลัวยิงไปโดน
แต่ตรงนี้ประมาณสักสามสิบเมตรได้ไหมครับสามสิบเมตรเนาะหรือว่าสิบห้าเมตรตรงนี้
ตรงนี้เหลือประมาณสิบสองเมตรอะ
ไม่ไม่จากจากตรงนู้นมาเนี่ยครับ
โอ้ อันนี้มา
สิบสิบห้าประมาณสิบสิบห้าเมตร เพราะว่าเพราะระยะนั้นมันเป็นยี่สิบห้าเมตรนะครับ
ห้า
สุดสนาม
อ๋อไม่แล้วตอนยิงผมไม่ยิงนั้นก็ได้แต่ว่าเราก็
เนี่ยยิงตรงนี้เลย
ก็ อ๋อ
เอาอยากลองดูใช่ไหม
อยากลองไกลๆใช่ไหมอ่ะ
อ่าอยากอยากลองอยากลองอยากลองไกลๆไง
มันมันจะได้เห็นบรรยากาศแนวนี้
อ่ะเดี๋ยวถอยให้มา
โอเค
ถอยถอยให้เยอะที่สุดอ่ะ
วิธี การยิงเนี่ย
ถอยอีกได้พี่ อ่าเอ
เราอยากยิงไกลๆใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
เอาถอยไปอีกที
มันมันง่ายไปอ่ะพี่มันง่ายไปผมว่ามันง่ายไป
เอานี่มันง่ายไปเอาจัดให้
ยังไงก็โดนโอ้โหผมอันดับหนึ่งเพราะผมสอนมาดี
โอเค พอแล้วประมาณนี้แหละ
เอา พี่เขาเป็นห่วงกลัวจะไม่เข้าใกล้เป้าไง
เอาให้โดนจะได้มีเสียงดังเพราะๆ
เอาเป้าไหนเนี่ย เอาเป้าไหน
<laughs> อันเล็กเลย
อันเล็กอันเล็กวันนี้อันเล็กวันนี้
เอาใหญ่เลยเถอะ
ครับ
อ๋อระยะให้ตรงๆ
อ่า โอเคเริ่มใหม่เลยใช่ไหม
โอ้แค่ทำนิ้วไปยังดูเล็กมากเลยเนี่ย
<laughs>
ผมต้องสายตาดีจริง
เอาถ้า
บรรจุสองนัดนะครับ
ครับผม
โอเคเหมือนเดิมเลยครับ
ผมใส่ใส่หูฟัง
ผมช่วยกันนะ
โทษโทษครับโอเค โอ้ไกลกว่าเดิมอีกอ่ะถ้าโดนนี่อืม
อันนี้ระยะประมาณสักสิบห้าเมตร
อืม
โอเค
อ่ะพี่ครับพร้อมใส่รูแล้ว
ครับ โอเคเหมือนเดิมครับจับปืนเหมือนเดิม
ใช่
แล้ว
เล็งเป้า
อันไหนครับจุดไหนเนี่ย
เหมือนกันครับ ตรงนี้เลยครับ กดลง
กดลงอ่ะ
อ่า
เฮ้ยไม่ไปครับ
กดแรงๆเลยครับ อ่า โอเค
โอ้ไกลว่ะ
เอาศูนย์หน้ากับศูนย์หลังเข้ากันนะครับ แล้วเหนี่ยวไกช้า
เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันดิ้นว่ะมันไกล
ๆถ้าถ้าไม่พร้อมเนี่ยเอานิ้วออกมานอกกรงไกก่อน
อ่ะโอเคครับ
แล้วก็ลองลองเล็งใหม่ก่อน
โอเคครับพร้อมแล้วครับ
อ่าพร้อมนี้เข้ากรงไกครับ โอเค ขึ้นบนครับ ขึ้นบน ขึ้นบนไป
โอ้โหแบบ ขึ้นบนเหรอครับ
อ่าขึ้นบน เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะกระตุกไกไงครับ
เอาเลยครับ
มันขึ้น
อ่า
โอ้ท่าท่าท่าลืมท่าด้วย
บนเกินไปไงเมื่อกี้
เอาไปเอาไปเอาไป ยิงต่อได้เลยใช่ไหมครับ
อ่ายิงต่อได้เลยครับ โอเคครับ
อุ้ย
เดี๋ยวเราเคลียร์ปืนหน่อย
ขอโทษเลย
โอเคเราเคลียร์ปืนนะครับ
เออยากจริงว่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ขอปืนนะครับ
ก็คือแบบ เราต้องลองที่จริงต้องลองไอ้เนี่ยไอ้ นิ้วนิ้วก่อนเพราะว่าผมแตะไปนิดเดียวมันรู้สึกมัน
ไกลไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน มันแบบว่านึกว่าอ๋อถึงอันนี้ต้องไปแล้วต้องยิงเลยวะ
อ่า
ไก่นิ่มไก่นิ่ม
เออมันมันอันนั้นมันยังพออันนั้น
อันนี้เป็นไก่แต่งใช่ไหมพี่
นี่ไกลแต่งครับ
พอยัง
เป็นไก่แต่งไงพวกนี้
อ๋อ อันนั้นมันยังลองพอแบบลองแบบนิ่งๆก่อนแล้วค่อยตึกอันนี้ไปถึงแต่ปุ๊บ
นี่ไก่แต่ง
อันนี้หลุดหลุดไปเลย
โอ้เข้าใจเลยครับสองลูกได้กิน
อยากรู้ราคาไก่แต่งไหมล่ะ ฮะ
โอ้
พี่โอมอยากรู้ราคาไก่แต่งไหมล่ะถามพี่เขาดูอะ
ไอเนี่ยไก่แต่ง
ก็ อันนี้ไกลไกลแต่ง
ไม่เกินสามพันหรอกไง
ก็ไอ้ข้างในนี่ก็ ผมตีสักหมื่นหมื่นห้า หมื่นห้า
สามพันตีต่ำไปก่อนเลย
ตีครับ ยังกับปืนแก๊ปยิงหนูเว้ย
อ่า
ผมคาใจว่ะเฮ้ย เมื่อกี้ผมไม่ไม่มันที่จริงอ่ะที่ที่บอกตอนสอนเมื่อกี้คือให้เหมือนว่าการซ้อมคือคือให้เอานิ้วไปลองการที่ว่าเขาทดลองใช่ไหมครับคือ
การไดไฟใช่ไหมครับอืม
อ่าใช่ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ลองปืนนี่ไงเพราะว่าเป็นปืนสมมติเราชินปืนตัวเองแล้วอยู่ดีเปลี่ยนปืนใหม่เงี้ยแล้วเราต้องมาลองก่อนว่ามันขนาดไหน
อ่างั้นเรามาลองก่อนมา
เมื่อกี้เหมือนเอาเป็นการแค่ลองอ่ะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวรออีกเทสหนึ่งอ่ะจัดจัดเลย
โอเคครับนี่ปืน